วันนี้เราจะมาทำสปานวดตัวขับสารพิษออกจากร่างกายกันที่ Blue Ozone แต่วันนี้ครับเราไม่ได้มาทำสปาอย่างเดียวเท่านั้น แต่เรามีแผนจะมาแกล้งวินกันด้วย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าวินมันจะรู้ตัวหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห เป็นใหญ่
วันนี้เราจะมาลงอ่าง
ใช่
ลงอ่ะ
ไง
พอพูดถึงลงอ่างก็คือหายไปหนึ่งคนแม่งก็ไวเกิน
เฮ้ย ก็หายไปหนึ่ง ไวเกินมันเป็นลงมันไม่ยอมเปิดแม่งจะไปลงอ่างก่อนเลย
เออ
เออแต่บอกเลยนะว่าอ่างที่นี่ไม่ธรรมดาเคยได้ยินแบบว่าสปาหินภูเขาไฟปะ
เออ ไม่เคย
ไม่เคยเลย
รู้จักแต่ออนเซ็นนะอะ
เออรู้จักแต่ออนเซ็น
เออ
รู้สุดละ
บอกเลยว่าแม่งร้อนกว่าออนเซ็น
ร้อนกว่าอีกเหรอ
ร้อนกว่า
แปลว่ามันก็ต้องดีกว่า
ก็ต้องดีกว่าแน่นอนสถานที่นะที่นี่ Blue Ozone Bangkok
ว่า
สปานะอยู่รามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดหรือพิมพ์ใน
ร้อยสิบแปดนะครับ
Google Map ก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
นะแล้วจริงๆแล้วปกติเนี่ยมันมีโปรด้วย
มีโปร
อืม
ปกติครั้งละ สามพัน
โอ้
โปรลดเกินครึ่งอ่ะ
ถ้าถ้ามาถ้ามาจากเราคือลดไปเลยเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
เอ้ย
ก็คือแบบว่าปกติคือลดน้อยกว่านั้นเยอะ
ปกติลดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาจากเรา
พูดทำไม
ก็เดี๋ยวไปดูว่าไอ้แบงค์อ่ะ
หายไปไหนเออหายไปไหน
แม่งไปลงอ่างแล้วแล้วก็ไปดูว่าคุณสมบัติคุณประโยชน์ของเจ้าหินภูเขาไฟและความร้อนเนี่ยไปดู
อ่า
react กันแต่ละคนเลยเออเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
อ่ะไปไปไป
ข้างในไปเจอกันครับ
เมื่อกี้ตอนพวกคุณไม่อยู่กันอ่ะ จริงๆเขาจะให้วัดความดันก่อนด้วยแล้วชั่งน้ำหนัก
บ่อของเรานะคะได้รับการรับรองจากอย.นะคะ ใช้เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ได้ ในตัวหินเนี่ยนะคะหนึ่งเม็ดเนี่ยจะประกอบด้วยแร่ธาตุประมาณห้าสิบชนิด
โอ้ ห้าสิบชนิดต่อ
ใช่ค่ะ ต่อหนึ่งเม็ด
นมหนึ่งเม็ด
คือเราจะเอาแร่ธาตุทั้งหมดห้าสิบชนิดนะคะมาบดแล้วก็มาอัดรวมกันเป็นหนึ่งเม็ดนี้แร่ธาตุหลักๆก็จะมีทัวมาลีนเจอร์เมเนียนแล้วก็ซิลิก้าพวกนี้จะให้พลังงานความร้อนเป็น far infrared ค่ะเมื่อโดนความร้อนปุ๊บมันจะส่งพลังงาน far infrared เข้าสู่ร่างกาย
อ่า
มันจะลงสู่ชั้นผิวหนังลึกถึงสามชั้น
แล้ว
มันจะไปถึงมัดกล้ามเนื้อเลยเพราะฉะนั้นจะช่วยเรื่องการปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมได้ขับไขมันคอเลสเตอรอลของเสียต่างๆในในหลอดเลือดแล้วก็ช่วยขยายหลอดเลือดคนที่เป็นความดันสูงเนี่ยความดันจะปรับต่ำลงโดยที่ไม่ต้องทานยานะ
อ๋อ
อย่างนี้เม็ดหนึ่งคือมีห้าสิบแร่ธาตุห้าสิบชนิดนี่กูไม่ต้องซื้อไออาหารเสริมเป็นปีๆเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
กินเอา
ตัวนี้นะคะความร้อนที่ให้ลงเนี่ยวันนี้ทุกคนจะลงที่อุณหภูมิห้าสิบเจ็ดองศานะคะสำหรับครั้งแรกเนี่ยพี่จะให้ที่สิบนาทีก่อนถ้าครบสิบนาทีแล้วเท่าไหวเราค่อยเพิ่มเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้ลงร้อนเกินไปหรืออยู่อยู่นานมากอ่ะเธอจะเป็นลม
อันนี้คือขยายหลอดเลือดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้
ผมหย่อนเฉพาะส่วนได้ปะ หย่อนแบบ
ค่ะ
ส่วนที่มันเส้นเลือดฝอยเยอะๆอะ
ตัวนี้มันช่วยเรื่องเกากับหลอดเลือดเอ่อพวกผังผืดมือนิ้วล็อกได้นะไม่ต้องเยอะนิดเดียว
เอาจริงนะมันมันร้อนแบบแรกไว้พี่ที่โดนอะแล้วพอหลังจากนั้นก็เริ่มชาละ
เริ่มตกนะคะ
อะไรครับ
เริ่มตก
เอาเลยครับ
ตรงไหนที่ร้อนไปบอกนะคะ
เซนเซอร์หมดเลย
เฮ้ยเอาจริงนะอย่าอย่าโรยหัวนมแบบนั้นเสียวๆเหมือนกันนะ
กลัวอาบน้ำร้อน
อาบน้ำร้อนมาก่อนด้วยเหรอ
ไม่ไม่อาบน้ำร้อนชอบอาบน้ำร้อน
พี่พี่
พี่เหมือนกัน
ผมว่ามันร้อนคนละแบบ
น่าจะน่าจะไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น
มันจะมันแค่แบบมันจะเป็นแสบๆแบบแรกพี่ผมว่าสบาย
ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะรู้สึกผ่อนคลายตัวนี้มันจะ
ไม่ผมผ่อนแล้ว
ผ่อนผ่อนเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
ผ่อนเท่าไหร่นะ
ถ้าสมมติว่าดาวดาวดาวเยอะก็ผ่อนน้อย
บ่อนี้ราคาบ่อนี้มีมูลค่าสามล้านห้าค่ะ
ฮะ
ผ่อนเท่าไหร่
แค่บ่ออย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะแค่บ่อ
และไอ้เมล็ดห้าสิบชนิดอะ
รวมรวมเม็ดนี้ไหมพี่
เนี่ยแหละค่ะสามล้านห้า
สามล้านห้า
โอเคขอจับขออนุญาตจับเวลา
เป็นล้านเลยอะพี่
บ่อบ่อแพงกว่าชีวิตมึงอีกอะ
จริงๆผมว่ามันร้อนกว่านี้อีกสักแบบ
เอาจริงเหรอ
อีกนิดนึง
เออเพราะว่าจริงๆถ้าให้พูดถึงบ้านเกิดผมอะ
เดี๋ยวนะ
เกิดแล้วโตในนรกไง
อ๋อ
กระทะทองแดงเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือ
อ๋อ
เอา
เคยแบบแอบไปดูยูทูบเบอร์ท่านอื่นไหมเห็นแบบร้อนแบบเฮ้ยเฮ้ย
ได้ครับ
เฮ้ย นวดแบบอินเดีย
คุณไปดูแบบอินเดียมาเนี่ย
กูว่าที่นี่แปลกๆนะ
อุณหภูมิอันนี้ห้าห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
สูงสุดเท่าไหร่ครับ
สูงสุดที่นี่หกสิบสองแต่ลูกค้าจะได้แค่ห้าสิบเก้าเท่านั้น
โห
มันมันมันปรับระหว่างทำไม่ได้ใช่ไหมพี่
สูงสุดหกสิบ
ไม่ได้ค่ะห้าสิบเก้านี่ถือว่าร้อนที่สุดแล้ว
ถือว่าร้อนที่สุด
ในในเรียกว่าเป็น
เฉพาะ
high record
เออ
ใช่
หลังทำเสร็จอะมันจะมีแบบพวกไขมันพวกอะไรออกมาข้างๆใช่ไหมครับ
เขาจะออกตามเหงื่อเรา
อ่าอ่าแล้วมันก็จะออกมาอยู่ในในอ่างนี้แล้ว
ออกแล้วก็ออกมาในอยู่ในอ่างนี้
ใช่ค่ะ
เราเราทำความสะอาดยังไงอะพี่
ต้มน้ำร้อนประมาณหกสิบสี่องศา
โอ้ให้มันขจัด
นานไหมครับต้มนานไหม
ก็เราก็แช่ไว้พักหนึ่งแล้วก็ผสมกับน้ำยาล้างนะคะน้ำยาพวกเดตตอนฆ่าเชื้อนะคะ
อือฮึ
อ๋อแล้วก็ปล่อยออก
อ่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ล้างโดยการใช้ไม้นะคะคน
โอ
อ๋อ
แล้วก็ปล่อย้ทิ้งปล่อยทิ้งเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยน้ำลงใหม่อีกที
ล้างด้วยเหมือนซัก
อ๋อแต่ตอนพวกผมไม่ต้องครับเดี๋ยวลงต่อเลย
หนึ่ง
โอ้ทุเรศเฮีย
ผมพวกผมรักความสกปรกพูดเล่นนะพูดเล่นนะไม่เรามานี่นะเคยตอนเด็กๆว่ะ วาดรูป
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าได้
เออวาดรูป
วานนมวานหาหนูซะแล้ว
วาดไม่ใช่ วาดเสื้อผ้า เออ
คิดว่าอยู่ชายหาดแล้วนะ
เออ
เริ่มรู้สึกแล้วเอากูออกไปจากตรงนี้ที
เออสนุกว่ะ
ได้ไหม
ได้ปะ
อันเนี้ยรูขุมขนมันเปิดใช่ไหมคะเพราะว่าตัวหินเนี่ยมันเปิดรูขุมขนก็จะมีพวกไขมันต่างๆที่มันออกมาตามรูขุมขนเพราะว่ามันจะออกมาในรูปแบบของเหงื่อเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับ
มันก็จะมีเซลล์ผิวที่ตายตกค้างผิวอะค่ะเราก็จะขับตัวให้หน้าหลังอีกทีหนึ่ง
อื
อืม
มแล้วไปสครับที่ไหนอะ
จะขับที่นี่แหละค่ะ
ไม่หมายถึงตรงนี้เหรอตรงบ่ออ๋อเกะกาวไปตรงอื่นได้ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
พูดเลยนะ
ความรู้สึกตอนนี้เหมือนแบบคนไปเตะบอลมาแบบเล่นเล่นบาสอะเล่นบาสสักแบบเซตหนึ่ง
เดี๋ยวอันเนี้ยค่ะที่เราปล่อยน้ำเข้ามาให้ดูเนี่ยค่ะเราก็จะปล่อยน้ำในอุณหภูมิหกสิบสี่องศาอยู่แล้วก็คือมันฆ่าเชื้อไปในตัวเสร็จแล้วเราจะล้างบ่อทำความสะอาดอีกสองรอบนะคะ
โอ้ว้าว
มันเป็นยิบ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 เหรอ
ใช่ยิบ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 โอ้โหโอ้โห
อันนี้ร้อนเท่าผมปะ
ร้อนเท่ากัน
มึงอ่อนแอจังวะ
เป็นเสียงร้องของความสุข
สบายจังเว้ย สบายจริงๆเว้ย
รู้สึกไงมะ
หนัก
หนัก เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไอ้นี่นะพอเราไอ้บินลงอะเราแกล้งครับ
อืม
ลวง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 
ตุบๆเลยเว้ยตุบๆแบบ
เติร์ดขอนวดศีรษะ
โอเคเราศีรษะ
ตรงช่วงขา
ไอ้ที่ผ่านมาสองคนเท่าไหร่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ป่านป่านป่านเลยเฟิร์มเราจับ
ห้าเจ็ด อ่ะฝากไม้ด้วยเอากระดาษกับปากกามาด้วย
ได้
พินัยกรรม
เขียนพินัยกรรม
ใช่ไหมครับ
อย่าเก่งเลยอย่าเก่งเลยพาทอน
เออ
ไม่เก่งไม่เก่ง
โดยที่พี่พี่เติร์ดบอกว่าของพี่เติร์ดพิเศษมากกว่าคนอื่นก็จะกบหน้าลงไปด้วยเลย
เฮ้ย
เอาให้หน้ามันจม
เฮ้ยยังโอเคอยู่ตอนไหนตอนไหนที่มันจะรู้สึก
เนี่ยตอนนี้แหละ
ตอนไหนเออถ้าร้อนบอกนะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาทำการนวดหัวกันนะครับ คุณพาทร
ครับเอา
เดี๋ยวเราจะมา warm ร่างกายกันก่อนนะ
เอาคืน เอาคืนมา
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนวดเลยครับอ่าหลับตาสบายๆครับนับสาม
เดี๋ยวแป๊บนึงติดไมค์ให้พี่
สาม
ก็
สองหนึ่ง
อ่า
คิมิโนโตะอิโกอินะ
เป็นไงพี่อาการ
อาการไม่ดีเลยโอ้ใช่ไม่ดีกับพวกมึงอีก
เหรอร้อนไปเหรอ
ความรู้สึกครับ
อันนี้น่าศีรษะ
ความรู้สึกหรอก็ร้อน
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เรามาว่าแผนที่กันตรงนี้คือจุดที่ทำให้ก่อเกิดเรื่องเยอะแยะมากมายเลยที่ทุกทุกคนเนี่ยตอนนี้กำลังมีปัญหากันเนี่ยก็เพราะไอ้จุดนี้จุดเดียวเลย
ใช่ร้อนจริงร้อนจริง
เก้าเท่าไหร่นะ
ห้าแปดห้าแปดก็พอ
ห้าเก้าห้าเก้าแล้วคนอื่นเท่าไหร่
คนอื่นห้าเจ็ดก็ต้องนิดนึงเพราะเขาบอกว่าห้าเจ็ดเนี่ยเป็นแบบ standard beginner แบบครั้งแรกแนะนำจะเป็นห้าเจ็ดแต่ว่าด้วยสุขภาพผมพร้อมสุดหมายถึงว่าผมนอนมาเยอะสุดเมื่อคืนอยากจะลองห้าสิบแปดดูบวกกับว่าเขาบอกว่าพออุณหภูมิเยอะขึ้นเนี่ยหลอดเลือดมันก็จะขยายมากขึ้นตามไปด้วยไอ้นี่เหมือนเหมือนลูกแมวเพิ่งคลอดอะหัวเหมือนลูกแมวเพิ่งคลอดอะ
ยังยังเหลือยังเหลือก๊อกสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายก่อนก่อนหน้ามืด
พวกนี้มันกระจอกแบบห้าแปดอะไรเงี้ยจริงหกสองหกสองหกสอง ออกยังออกหมดยัง
เฮ้ยเหี้ย เสียงชัดกว่าเดิมอีก
ออกหมดยัง
หมดแล้วพี่หมดแล้วโทษโทษโทษนะพี่
ออกหมดแล้ว โอเค
ส่วนตัวว่าอันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่
เดี๋ยวมาดูว่าขับสารพิษขนาดไหนของผมเพราะว่าผม
อาบน้ำไง
มีโรคประจำตัวด้วย
อ๋อน้ำด้วยเหรอ
และน้ำหนักครับของคุณเติร์ดเดย์คือเฮ้ยบ้า
โลนึงเลยเหรอตอนแรกเท่าไหร่อ่ะพี่
เจ็ดเอ็ดจุดสองห้า
น้ำหนักเมื่อกี้เจ็ดเก้าเป๊ะแสดงว่าช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมทำ ไอ เอฟ นี่เป็นผลล่าสุดที่ชั่งมาแปดสิบสองช่วงช่วงก่อนที่จะเจ็บหลังประมาณเดือน เดือนครึ่งทำ ไอ เอฟ มาน่าจะเป็นสอง สองสัปดาห์เกือบสามสัปดาห์แล้วก็ลงมาสามโลนะครับเป็นเจ็ดสิบเก้าคือที่ต้องทำ ไอ เอฟ เนี่ยเพราะว่าพอเจ็บหลังเราออกกำลังกายไม่ได้แต่ว่าเรายังกินอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เลยจะมีปัญหาเรื่องของไขมันเรื่องลงพุงเรื่องนู่นนี่นั่นก็ต้องปรับเรื่องอาหารการกินเอาแล้วก็บวกกลับไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพมาก็ไขมันเยอะก็เลย ไอ เอฟ อ่ะความดันมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แปดสิบสามอาจจะอาจจะลงไม่ได้เยอะเพราะว่านี่ ไอ เอฟ ก็ลงมาเยอะแล้วนะก็เดี๋ยวไปดูตอนผมลงกันว่าห้าสิบแปดมันจะแบบไหวชิวอ่ะน้องๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
น้องวินรู้สึกไงบ้างครับ
ร้อนครับ ต้องบอกว่าวินเนี่ยเป็นเด็กที่นิสัยดีมาก
เที่ยวแดด
อ๋อ
ว่า เดี๋ยวเราจะกบนะครับให้เสร็จ
อ่า อ่า
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวปล่อยให้ทุกคนได้นวดกัน
ให้เขานวดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอก
โอเค
อันนี้ยังเสิร์ชอยู่ปะ
ไม่ถ้าตรงไหนร้อนไปบอกนะคะ
ครับ
Wow.
แปลกๆกูไม่ใช่เลย
ไอ้เหี้ย
ตั้งแต่
ไม่แล้วสิ่งที่เหี้ยที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ถ้าสมมุติว่าเขานวดอย่างนั้นให้มึงจริงอ่ะ
เออ
จะไม่ไหวจริงเลยเหรอ
กูว่าแปลกๆไอ้เหี้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกแล้วรู้สึกแล้วผมรู้สึกว่ามันดีกว่าแช่ออนเซ็นตรงที่ว่าคือถ้าออนเซ็นอ่ะเราต้องแบบเหมือนว่าความเครียดกับร่างกายมันน้อยกว่าแล้วก็
เมื่อเมื่อกี้ตอนนวดฟินไหมคะ
อ่ะรอบรอบเนี้ยใช่แต่ก่อนหน้านี้แปลก
แต่จริงๆวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะครับสวัสดีน้องเดีย
ๆโอ้ น้องเดียเหรอเดียเดียวกันไหมเนี่ยที่พี่แบงค์เรียกครั้งก่อนนะ
แน่ ไม่เดียวพี่เติร์ด
หืม
ดิว ดิว
ตะกูกตะกากนะ
แล้ววันนี้นะครับก็สนุกกันสุดๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกันนะครับกับ Blue Ozone ก็ใครที่สนใจก็สามารถมาได้เลย
ทางร้านเนี่ยเขามีอันนี้มาให้ด้วย voucher
ใช่
เออก็คือ
กิจกรรมพิเศษ
ท่านผู้ชมของเรา
ใช่สำหรับท่านผู้ชมของเรากติกาง่ายๆนะฮะแชร์
คลิปนี้
แชร์คลิปนี้เป็นใน Facebook นะแล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมดสองท่านให้มาทำฟรีเลย
อ่ะ มาฟรีเลยเหรอ
ฟรีฟรีเลย
แต่วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสำหรับใครที่
เออปล่อย ปล่อยมันไป
ใช่
ใช่ปล่อยมันเลย
เพราะว่าตอนกูเปิดรายการมึงเปิดรายการกันกูก็ไม่ได้อยู่
ก็มึงรีบมา
เออพอบอกว่ารู้ว่าจะลงอ่างมึงก็วิ่งเข้ามาเลย
อ้าว
เออก็ปล่อย
อ่ะ
ไม่
ไม่ไม่พูดไม่พูดไปแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดสับตะไคร้
กดกระดิ่งให้เราด้วยนะฮะ
ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแต่วันนี้ฝากไว้ด้วยใครที่ปวดหลังปวดนู่นปวดนี่อยากที่จะมาบำบัดไปละเจอกันบาย
นะครับผม